สารบัญบทที่ 0 บทนำบทที่ 1 ธรรมะบทที่ 2 บัวสีเหล่าบทที่ 3 กิเลสอาสวะบทที่ 4 อวิชชาบทที่ 5 สังขารบทที่ 6 วิญญาณบทที่ 7 นามรูปบทที่ 8 สลายตนะบทที่ 9 ผัสสะบทที่ 10 เวทนาบทที่ 11 ตัณหาบทที่ 12 อุปาทานบทที่ 13 ภพบทที่ 14 ชาติบทที่ 15 ชรามรณะบทที่ 16 ความทุกข์บทที่ 17 ศรัทธา 4 บทที่ 18 ปริยัติบทที่ 19 ปฏิบัติบทที่ 20 ปราโมทย์บทที่ 21 ปีติบทที่ 22 ปัสสัทธิบทที่ 23 สุขบทที่ 24 สมาธิบทที่ 25 ยถาภูตญาณทัสสนะบทที่ 26 นิพพิทาบทที่ 27 วิราคะบทที่ 28 วิมุตติบทที่ 29 กิเลสอาสวะสำรอกดับสิ้นไม่เหลือบทที่ 30 อวิชชาดับบทที่ 31 สังขารดับบทที่ 32 วิญญาณดับบทที่ 33 นามรูปดับบทที่ 34 สลายตนะดับบทที่ 35 ผัสสะดับบทที่ 36 เวทนาดับบทที่ 37 ตัณหาดับบทที่ 38 อุปาทานดับบทที่ 39 ภพดับบทที่ 40 ชาติดับบทที่ 41 ชรามรณะดับบทที่ 42 ความทุกข์ดับบทที่ 43 ขยยานังบทที่ 44 นิพพานบทที่ 45 อริยบุคคลบทที่ 46 โพธิปักขิยธรรม 37 บทที่ 47 บทสรุป